สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ก็จะมาขอนำเสนอข่าวเกี่ยวกับคุณแมท ภีรนีย์นะครับเป็นข่าวที่ว่าครับแมทโพสต์ล่าสุดเพื่อนสาวดารามาเม้นจะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันกับข่าวนี้ครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ของ thaimarketing.in.th นะครับเขาก็ได้นำเสนอกับข่าวที่ว่า แมทโพสต์ล่าสุดนะครับเพื่อนดารามาเม้นครับท่านผู้ชม ดูหน้าปกเขาสิเกิดอะไรขึ้นจุดจุดจุดแมทล่าสุดเพื่อนดาราแห่เม้นครับ มาดูกันครับมาดูกันครับก็เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนด้วยกันเนาะจะได้ตื่นเต้นไปด้วยกันเนาะก็ยังคงถูกติดตามอย่างต่อเนื่องเลยครับไม่ว่าจะงานไหนสำหรับแมท ภีรนีย์ที่หลังจากเจอมรสุมชีวิตมาสักพักก็ดูเหมือนว่าพักหลังนี้จะเริ่ม ได้เห็นแมทกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนะครับก็เพิ่งเห็นแมทลงรูปในอินสตาแกรมเป็นภาพคู่กับน้องแมวนั่นเองครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครับผมแล้วก็มีเพื่อนดาราเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยเรียกได้ว่าเป็นโพสต์ที่มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะสุดเลยหลังจากมีดราม่าเลยก็ว่าได้บ่งบอกเหมือนว่าจะมีสิ่งดีๆหลายๆอย่างเริ่มทยอยกลับคืนสู่แมทอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่มาครับ นี่ครับ รูปนี้นี่เองครับซึ่งผมต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าโพสต์นี้นะครับผมได้รีวิวเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมรีวิวเอาไว้คนแรกๆเลยนะน่าจะคนแรกเลยนะเพราะเพิ่งลง7ชั่วโมงแล้วผมก็รีวิวเลย ถ้าติดตามผมก็จะได้ดูอะไรเร็วๆแบบนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้ฮะ อันนี้มีชื่อด้วยนะนี่ฮะน้องโมจินะครับเท่าที่จำได้ไหมฮะน้องโมจิเต็มใจถ่ายรูปด้วยมากเลยค่ะประมาณนี้ นี่ครับก็จะมีคนมาคอมเมนต์ครับเยอะเลยครับหัวเราะจนน้ำตาไหลเลยครับประมาณนี้ฮะ ดูคอมเมนต์กันนะครับนี่ฮะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับรูปนี้ครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูเนาะ สุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมครับอยาก คอมเมนต์อะไรก็ลองใครที่เป็น FC คุณแมทนะครับหรือว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับ หรือว่าใครที่เป็นทาสแมวนะครับก็ลองพูดคุยกันดูเนาะ ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ผมนักข่าวอินดี้คนนี้ก็ต้องขอหมดเวลาลงก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ พอดีแบบกดเท่าไหร่ก็ไม่คล่องสักที เลือกชมคลิปอื่นๆได้เลยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ